สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องเจ้า Smart watch x16 นะครับ ที่มาวางขายอยู่ใน Shopee และ Lazada นะครับ จะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ สีที่ผมนำมาในคลิปนี้จะเป็นสีแดงนะครับ เปิดกล่องขึ้นมาก็จะเจอกับตัวเครื่องพร้อมสายนาฬิกาที่เป็นสีเดียวกับตัวเรือนนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีอุปกรณ์สำหรับชาร์จไฟ แต่จะไม่มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับ มีสายสำรองมาให้หนึ่งชิ้น และคู่มือการใช้งานนะครับ เริ่มด้วยสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ เจ้า x16 รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าปัดขนาด สี่สิบสี่ มิลลิเมตร ตัวเรือนมีสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด ห้า สีนะครับ ได้แก่ สีดำ สีน้ำเงิน สีแดง สีชมพู และสีขาวนะครับ คุณสมบัติหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นการนับก้าวเดิน โหมดออกกำลังกาย การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดการเผาผลาญแคลอรี่ รวมถึงการแจ้งเตือนสายเรียกเข้าและข้อความต่างๆ ก็มีมาให้ครบนะครับ อีกทั้งการแจ้งเตือนยังรองรับภาษาไทยแบบเต็มรูปแบบอีกด้วยนะครับ สำหรับวิธีการเชื่อมต่อระหว่างนาฬิกากับสมาร์ทโฟน ก็ง่ายๆไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ หนึ่ง เพียงแค่เราดาวน์โหลดแอปที่มีชื่อว่า เอ็ม ทู Wear จาก Play Store หรือ App Store นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code จากในคู่มือก็ได้นะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วให้เพื่อนๆเข้าไปตั้งค่าโปรไฟล์ของเราให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกลับมาที่หน้าหลัก ให้เพื่อนๆเปิดบลูทูธนะครับ และกดที่คำว่า Add Device นะครับ และปล่อยให้โทรศัพท์ของเราค้นหานาฬิกาของเราสักครู่นะครับ เมื่อเจอแล้วอุปกรณ์ที่เราต้องเชื่อมต่อจะมีชื่อว่า x16 นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ภายในแอปเรายังสามารถตั้งค่าลูกเล่นอื่นๆได้นะครับ เช่นการค้นหานาฬิกา กรณีที่เราลืมหรือวางทิ้งไว้แล้วหาไม่เจอนะครับ เราสามารถกดค้นหาเพื่อให้นาฬิกาของเราส่งเสียงเพื่อบอกตำแหน่งได้นะครับ หรือการตั้งค่าเป้าหมายการนับก้าวเดินในแต่ละวันนะครับ ก็สามารถตั้งได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน จนถึง สองหมื่นเก้าพัน เลยนะครับ หากเราต้องการให้หน้าปัดนาฬิกาติดเวลาที่เรายกข้อมือนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้โดยเข้าไปที่ Setup นะครับ และกดที่คำว่า Raise your hand to brightness the screen นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ยังสามารถเปลี่ยนภาษา หากใครที่ต้องการใช้ภาษาไทยนะครับ หรือภาษาอื่นๆ ก็สามารถเปลี่ยนได้ที่ Language Setting นะครับ โดยมีภาษาให้เลือกถึง ยี่สิบสาม ภาษาเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ภายในแอปเรายังสามารถเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกานะครับ โดยเข้าไปที่ Dell Mall นะครับ ก็จะมีรูปหน้าปัดให้เราเลือกเปลี่ยนมากถึง สี่สิบเก้า แบบเลยนะครับ หรือใครต้องการเอารูปของตัวเองขึ้นบนหน้าจอก็สามารถทำได้นะครับ โดยเข้าไปที่ Dell Management นะครับ กด Edit กด Select Image และเลือกรูปตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นกด Save ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม กลับมาที่นาฬิกากันบ้างนะครับ ดูจากดีไซน์ภายนอกได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Apple Watch อยู่พอสมควรเลยนะครับ และสายนาฬิกาก็ยังสามารถใช้ร่วมกับสายของ Apple Watch ได้อีกด้วยนะครับ วิธีการเปิดเครื่องนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มเม็ดมะยมที่อยู่ข้างๆหน้าจอ ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ สิ่งที่พอสังเกตได้หลังจากเปิดเครื่องขึ้นมาใช้งานนะครับ สีสันหน้าจอก็พอใช้ได้นะครับ ค่อนข้างสว่างอยู่เหมือนกันนะครับ หน้าปัดหน้าจอบนนาฬิกายังสามารถเปลี่ยนเพิ่มได้อีก ห้าสิบสี่ แบบนะครับ เมื่อรวมกับในแอปนะครับ จะสามารถเปลี่ยนหน้าปัดได้ถึง หนึ่งร้อยสาม แบบเลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาในเมนูนะครับ ก็จะเจอกับแอปต่างๆอยู่ในเครื่องนะครับ อย่างเช่น ประวัติการโทร ข้อความ รายชื่อติดต่อ เครื่องคิดเลข ปฏิทิน และมีเกมมาให้เล่นแก้เบื่ออยู่ประมาณ สาม เกมนะครับ ความสามารถอื่นๆนะครับ ก็มีการวัดชีพจร การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ โหมดออกกำลังกายนะครับ สำหรับการใช้งานยาวๆจะเป็นอย่างไรนะครับ คงต้องดูกันต่อไป แต่เท่าที่ลองใช้มานะครับ แบตเตอรี่อยู่ได้นานประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ถ้าอยากให้นานกว่านี้ ผมแนะนำให้ปิดบลูทูธนะครับ และเปิดใช้ในเวลาที่จำเป็น จะประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นอีกมากเลยนะครับ ส่วนการแจ้งเตือนต่างๆ ก็ทำได้ดีครับ อาจมีดีเลย์บ้างประมาณ สอง วินาที ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นข้อเสียอะไรสำหรับราคาเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเจ้า Smart Watch x16 ตัวนี้มาใช้งานไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ